สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Likeสาระ ใครที่ชื่นชอบยิงธนูแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เราอาจจะมานำเสนอนักธนูฝีมือดีที่บอกเลยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลย ซึ่งจะเป็นตัวละครไหนจากเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ Yona จากอนิเมะเรื่องกู้บัลลังก์มังกรแดง
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Pokkle จาก Hunter x Hunter มาโดกะ จากอนิเมะเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะ
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
ชินอน จาก Sword Art Online ซาโอโตเมะ โยอิจิ จากอนิเมะเรื่อง โอวาริโนะ เซราฟ หรือเทวทูตแห่งโลกมืด โยอิชิ สึเกะทากะ นาสึ จากอนิเมะเรื่อง ดริฟเตอร์ หรือสงครามผ่ามิติ อาชิทากะ จากอนิเมะเรื่อง เจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพร อิชิดะ อิริว จากอนิเมะเรื่อง บลีช เทพมรณะ อาร์เชอร์ จากอนิเมะเรื่อง เฟสเตไนท์
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said, 'cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
ทิเกรเฟอร์มูสโวน จากอนิเมะเรื่อง วานาดิส กับราชันกระสุนมนตรา